สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้านะครับ จาก Lazada นะครับตัวหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมสั่งของไปวันที่ สิบหก อันนี้ก็น่าจะวันที่ สิบแปด โอเค วันนี้วันที่ สิบแปด แล้วครับ ใช้เวลาประมาณโดยประมาณนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ สองสาม วันนะครับ แล้วมาดูของกันนะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ สั่งได้เรียกว่าได้เร็วมากนะครับ อันนี้ผมสั่งนี่ก็สินค้าก็มาส่งที่จังหวัดสระบุรีนะครับ โอเคเรามา เราจะมาเปิดกัน ดูว่าสินค้าข้างในโอเคไหมนะครับ อย่างแรกต้องเช็ครอบ รอบๆก่อน ปึ๊บ โอเคครับ สินค้าก็ห่อมาอย่างดิบดีนะครับ อยู่ในกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเหมือนเครื่องช็อตยุงครับ ดักยุงช็อตยุงนะครับ การทำงานก็ จะอาศัยหลอด อาศัยไฟนะครับ แสงสีไฟนะครับ ล่อให้ยุงเข้ามาติดกับ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพดูก่อน สินค้าก็โอเคนะ แพ็คมาอย่างดีนะครับ มันจะมีพวกตะขอมาให้ด้วย โอเค มาดูรอยขีดข่วนรอบตัวสินค้ากันนะครับ สินค้า โดยรอบนะครับ แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ โอเค มีสวิตช์เปิดปิด ตรงนี้ แล้วก็ปลั๊กไฟ มาดูปลั๊กก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูดีกว่านะครับ หาปลั๊กแป๊บหนึ่ง โอเค ได้ ได้ที่ละปลั๊ก เดี๋ยวเช็คสวิตช์กัน สวิตช์ตอนนี้ก็ปิดอยู่นะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับ ก็คือจะใช้ดักยุงดูสิ อย่างแรกก็ให้ไฟมันติดนะครับ เช็คสภาพโดยโดยรอบรอยขีดข่วนไม่มี ก็จะให้ไฟมันติด โอเค ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นมาเปิดสวิตช์ อยู่ไหนวะสวิตช์ โอเค ทางนี้ สวิตช์อยู่ทางนี้ครับ โอเค ไฟเรียกว่า แจ่มชัดเจนดีนะครับ ตัวเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใช้งานคืนนี้เลยนะครับ อาจจะสักประมาณห้าโมงหกโมงนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เปิดใช้งานมาน่าจะเกิน โอเคนะครับ หลังจากที่รีวิวไปแล้วนะครับ เราก็มาดูการใช้งานบ้าง นะครับ จากที่ดูการใช้งานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามียุงนะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ แล้วก็แมลงอื่นๆนะครับ เรียกว่าใช้ได้ผลเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณสองเกือบสามชั่วโมงครับ เปิดตั้งแต่หกโมงจนตอนจะสามทุ่มแล้ว นะครับ มาดูกันชัดๆเลยเนี่ย เห็นยุงนะครับติด โอเค มันก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ายุงก็ยังไม่ได้ติดทุกตัวครับ รอบๆก็ยังมี ยุงอาจจะเยอะอยู่ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ ดักยุง โอเค แต่ว่าถือว่าผ่านครับ ได้ผล นะครับ กับสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องดักยุง มาดูตอนปิดไฟมืดๆกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยแสง เห็นตัวยุงนะครับ เวลาแมลงติดก็จะไม่มีเสียงนะครับ อย่างที่เห็น นะไม่มีเสียงการช็อตนะครับ แต่ว่าเข้าไปปุ๊บก็ตายเลย อาจจะช่วงนี้ก็ยุงเยอะหน่อย อาจจะต้องใช้เวลาดักหลายๆวันนะครับ ยุงถึงจะน้อยลง โอเค แต่จากที่ดูสินค้านี้แล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ ใช้ได้ผลเลยทีเดียว โอเคครับผม กลับมากันอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็ออกมารีวิวกันนะครับ ในช่วงตอนกลางวันนะครับ หลังจากที่ใช้ตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็ถอดปลั๊กตอนสิบโมงนะครับ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเลย ยุงติดเพียบ แต่ว่า ถ้าจะหวังพึ่งพึ่งให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คงไม่ได้เต็มร้อยนะครับ แต่ว่าก็ใช้กำจัดได้เรื่อยๆทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็น้อยลงนะครับ โอ้ ก็รีวิว นะครับ แค่คืนเดียวนะครับอันนี้ คืนแรก ภาพรวมก็ถือว่าโอเคดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลองไปสั่งกันดูนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ สินค้านี้ถือว่าดีจริงนะครับ ต้องบอกต่อ ครับ ใช้แล้วบอกต่อ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวสินค้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับ จะจะเป็นสินค้าแบบไหนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบรีวิวเท่านี้ครับ สวัสดีครับ